ครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปส่ง ลูกเป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ ที่จังหวัด อำนาจเจริญนะครับจำนวนก็ สองพัน สามร้อย ตัวนะครับ ก็มีแถม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ และก็เชื่อมั่นในเป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากจะ ทดลองเลี้ยงนะครับ เป็ดสายพันธุ์ ซี พี Super นะครับ เป็นเป็ดไข่เพศเมียที่คัดเพศเรียบร้อยนะครับ ตัวละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะครับ สองสามเจ็ด แปดแปดเก้าห้า นะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเป็ด สายพันธุ์ ซี พี Super นะครับ เป็นเป็ดไข่ เพศเมียนะครับ ที่เรานำมาส่งให้ลูกค้าที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็แต่ละบล็อก นี่ก็จะ มีอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ตัวนะครับ ก็วันนี้ที่เรามาส่งทั้งหมด สองพันสามร้อย ตัวนะครับ ก็จะมีแถมอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลูกเป็ดก็แข็งแรงดีนะครับ กินน้ำกินอาหารได้เอง นะครับ ก็ทางฟาร์มก็ได้มีการเตรียม ในส่วนของฟางที่เป็นที่รองนอนนะครับ ให้ความอบอุ่น นะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับ ตรง ผนังคอกนี้ก็จะปรับปรุง จากคอกเลี้ยงหมูเดิมนะครับ เป็นคอกเลี้ยงหมูก็จะสามารถ ป้องกันลมโกรกได้อย่างดีนะครับ ข้างบนก็จะมีการ <coughs> ติดมุ้ง สีฟ้านะครับ ป้องกัน สัตว์พาหะที่จะเข้ามาภายในเล้านะครับ ในช่วงอนุบาลนะครับ ก็ ช่วงแรกนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้อาหาร ที่มีโปรตีนสูงหน่อยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน นะครับ เพื่อเร่งให้เขา ตั้งตัวได้ก่อนนะครับ ให้เขาแข็งแรงก่อน ประมาณกินต่อเนื่องประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ให้กินเต็มที่ นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อย ใช้อาหารผสมได้นะครับ ในส่วนของ อ่า ลูกเป็ดที่เป็นเป็ดรุ่นเนี่ย ก็จะไม่ได้เร่งให้เขา โตเร็วจนเกินไปนะครับ ก็จะถ้าหากว่า ให้กินมากก็เขาอาจจะ สมบูรณ์เร็วก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาถ้าหากว่าไข่เร็วเกินไปก็ อาจจะทำให้ไข่ไม่ทนนะครับ เราก็จะเน้นให้ ไข่เมื่ออายุเหมาะสมนะครับ ก็จะประมาณ ห้า เดือนถึง ห้า เดือนครึ่ง นะครับ เขาก็จะโตเป็นสาวเต็มที่ แล้วก็หลังจากที่ให้ไข่เขาก็จะให้ไข่ได้ คงทนยาวนานนะครับ ซึ่ง สายพันธุ์ ซี พี Super นะครับ ที่เราเลี้ยงทดลองที่ฟาร์มก็ ปัจจุบันฝูงปัจจุบันที่เก็บข้อมูลอยู่ก็ เจ็ดสิบเอ็ด สัปดาห์ละนะครับ ก็ยังให้ไข่ อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ ถ้าหากว่าเขาให้ ได้รับอาหารที่ ที่สมบูรณ์นะครับ สุขภาพสมบูรณ์เขาก็จะให้ไข่ สม่ำเสมอ ยาวนานนะครับ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของสุขภาพก็สำคัญนะครับ ก็คือเราก็จะต้อง ให้ เป็ดเนี่ยลูกเป็ดเนี่ยได้รับวัคซีนป้องกันโรค ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าสุขภาพดีเขาก็จะ ไม่ ส่งผลกระทบต่อการให้ไข่ นะครับ ก็เป็ดเนี่ยก็จะเป็น สัตว์ปีกที่ ค่อนข้างทนนะครับ เลี้ยงง่าย ถ้าเทียบกับสัตว์ประเภทอื่นนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้า เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เอาไว้ใจแล้วก็ เชื่อมั่นใน เป็ดสายพันธุ์ ซี พี Super ของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ด้วย <laughs> ก็จะ ขอบพระคุณ มากๆนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไป นะครับ ขอบพระคุณครับ